ช่วงนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์แล้วก็แผนการระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ทางฝั่งตะวันตกค่ะ ซึ่งกรมชลประทานก็เตรียมที่จะระบายน้ำด้วยการแบ่งพื้นที่เป็นบล็อก แล้วก็ระบายน้ำเป็นส่วนๆค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามรายละเอียดทางโทรศัพท์นะคะ กับคุณนรินีสิริเกตค่ะ สวัสดีค่ะคุณนรินีคะ
สวัสดีค่ะคุณร่มเกล้าค่ะ
ค่ะ สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ในวันนี้นะคะนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยปฏิบัติการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังนะคะซึ่งอยู่ภายใต้ความดูแลของกรมชลประทานนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีโดยยอมรับแล้วนะคะว่าน้ำในคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยยังอยู่ในระดับสูงทำให้การระบายน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะคะเป็นไปอย่างยากลำบาก
ค่ะ
ก็จึงได้มอบหมายให้กรมชลประทานเนี่ยประสานงานกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อจัดสรรพื้นที่ออกเป็นบล็อกๆแล้วก็สูบน้ำออกซึ่งเบื้องต้นก็ จัดสรรพื้นที่ได้ประมาณสามสิบบล็อกนะคะโดยมี ใช้แนวถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ถนนสายสามสี่หกเป็นแนวคันกั้นน้ำนะคะแล้วก็ซึ่งจะทำให้การระบายน้ำออกจากพื้นที่เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นโดยทางกรมชลประทานนะคะจะนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งตามตามจุดต่างๆที่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้กำหนดนะคะแล้วก็สูบน้ำออกจากพื้นที่ลงคลองคลองหลักสองสองเส้นนะคะในในพื้นที่นี้ก็คือ คลองบางกรวยแล้วก็คลองบางกอกน้อยนะคะเพื่อผลักดันสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปอะค่ะโดยคาดว่าปฏิบัติการนี้นะคะจะเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ ต้นเดือนมกราคมปีหน้านะคะซึ่ง ประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในจังหวัดชลขอโทษค่ะประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะสามารถกลับเข้ามาอยู่ในบ้านของตนเองได้แล้วในทุกหลังคาเรือนนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณนลินีค่ะและนี่ก็เป็นสถานการณ์นะคะรวมถึงแผนการระบายน้ำท่วมขังล่าสุดที่ทางฝั่งตะวันตะวันตกนั่นเองนะคะ